สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องโรคไบโพล่านะฮะ ตอนแรกผม อาการสุดท้ายที่ผมเป็นก็คือการนอนไม่หลับนะครับ แล้วผมก็ไปหาหมอหมอหมอให้ยามาสามตัวนะ ให้กินยาก่อนนอนนะ แล้วตอนนี้ผมก็นอนหลับแล้วผมจะ ผมว่าผมจะเลิกกินยาแล้วนะฮะ เพราะว่า ผมนอนหลับแล้วผมลองนอนเที่ยงดูแล้วมันนอนหลับนะครับ ก็คือตอนนี้อาการผมหายเป็นปกติเลยนะ คือเหมือนเหมือนเหมือนชาวบ้านธรรมธรรมดาปกติเหมือนทุกคนเนี่ย ตอนนี้ผมหายจากโรคไบโพล่าเลยนะครับ ทำยังไงถึงหายนะ ถ้าถ้าถามผมนะ หนึ่งเลยคือวิ่ง สองนั่งสมาธิ สามเล่นเล่นให้เหมือนเด็ก สี่ สี่คือกินอาหารที่มีประโยชน์บำรุงสมองนะฮะ ก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ห้า ห้าคือคุยกับคนที่เยอะไปอยู่กับคน คุยกับคนอ่ะ คุยกับคนเยอะเดี๋ยวก็หาย คือเราอย่าไปอยู่ในห้องคนเดียวนะ แล้วก็ กินยาตามหมอสั่งนะอย่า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 ไปอวดฉลาดนะอย่าไปคิดว่าเอ้ย ยาทำให้เป็นแบบนู้นทำแบบนี้ เป็นคนเป็นโรคไบโพล่ามันมันมันจะ ฉลาดนะมันจะทำให้หัวสมองตัวเองฉลาด เพราะว่ามันดีดกาแฟอะไร ดีดยาบ้าที่ ที่เสพเข้าไปอ่ะเหมือนเหมือนผมอ่ะผมผมเป็นโรคไบโพล่าเพราะว่ากินกาแฟ เออสามกระป๋องแล้วก็ แล้วก็กินเอ็มร้อยไปหนึ่งหนึ่งขวดนะมันก็เลยดีด นะ ตอนแรกผมหายได้ก็เพราะวิ่งนะ วิ่งกับนั่งสมาธิ และต่อมาก็คือเล่นกับเด็กแล้วก็กินอาหารดีๆแล้วคุยกับคนนะ ผมหายได้เพราะเป็นเพราะเพราะแบบนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะเพราะผมหายแล้ว อัปเดตอาการของผมเองนะ คือหายปกติเลยนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยฮะ นอนนอนหลับเลยนะตอนนี้ ไม่ตอนแรกก็นอนไม่หลับนะเพราะว่า คิดมากคิดมาก นอนไม่หลับเพราะคิดมากเนี่ยอารมณ์มันเหวี่ยง บางครั้งอารมณ์เหวี่ยงเราคุมอารมณ์ไม่ได้เราก็ต้องนั่งสมาธิ ฝึกนั่งสมาธิวันละสิบห้านาทีก็ได้นะ ถ้านอนไม่หลับก็ให้นอนให้นอนสมาธิ ฝึกลมหายใจอ่ะจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจนะหายใจเข้าออก หายใจเข้าหายใจออกพูดในใจนะ เข้า ออก เข้า ออกฝึกลมหายใจฮะ นอนสมาธินะถ้านอนไม่หลับนะถ้ายังไม่ได้กินยาถ้า จนกินยาจนกว่าจะนอนหลับเองได้ แค่นั้นแหละให้หมอรักษา ผมจะเลิกกินยาแล้วเพราะว่า เพราะว่าผม ผมดีขึ้นแล้ว ผม ผมจะไม่กินยาแล้ว เพราะผมนอนหลับเองได้นะฮะ แค่นี้แหละ ผมมาช่วย ทำคลิปให้ทุกคน ดูนะ ลาก่อนนะครับขอบคุณครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับไบโพล่านะฮะ